สอนวิชาดาบให้กับฉันที
ฉันมองแกผิดไปโรโรโนอา แกถึงกับขอร้องให้ศัตรูช่วยสอนให้เลยเหรอ หัดอายซะบ้างเถอะ ดูเหมือนฉัน จะประเมินแกไว้สูงเกินไป ทำอะไรของแก ไม่น่าดูเลยสักนิด
ฉันอยากจะเก่งขึ้น
คนที่ได้แต่สมสารกลับมาเพราะแพ้ลิงบาบูน แถมไม่มีปัญญาออกทะเลนะฉันไม่มีอะไร จะสอนทั้งนั้น
บาบูน่ะฉันชนะได้แล้ว
ชนะลิงพวกนั้น
ต่อไปก็เหลือแต่หัวของนาย
ฉันไม่เข้าใจ ในเมื่อแกยังเห็นฉันเป็นศัตรู ทำไมถึงมาก้มหัวขอร้องให้ฉันสอนดาบให้ แกทำไปเพื่ออะไร
เพื่อก้าวข้ามนายยังไงล่ะ
<laughs> ดูเหมือนว่า จะเจอพวกทะยานอยากสุดๆเข้าซะแล้วสิ นี่ยายเด็กผี รักษาหมอนี่ซะ
เฮ้ยนี่ อย่ามาสั่งฉันนะ
เจ้าคนไร้ฝีมือ การที่คนอย่างแกยอมทิ้งศักดิ์ศรีขนาดนี้ คงเป็นการทำเพื่อใครสักคนสิ
นี่บอกว่ายังต้องนอนพักก่อนไงเล่า
เริ่มกันเลยเถอะ
<laughs> บอกว่าล้มบาบูนได้แล้วสินะ บาบูนพวกนี้จะเลียนแบบท่าทาง รวมทั้งวิชาดาบทั้งหมดที่เจอมาแน่นอนว่าในนั้นต้องมีพวกที่ฝีมือช่ำชองอยู่ เป็นหัวหน้าฝูงของเหล่าบาบูนที่อาศัยบนเกาะนี้
เราต้องเก่งให้มากกว่านี้